เหตุการณ์สะเทือนขวัญตุ๊กตามนุษย์ขาหลุดของจิ๊กโก๋ทำป๊าป๊าเข้าโรงพยาบาลจริงๆนี่สินะที่มาของเวรกรรมลูกมาตกที่พ่อของแท้หลังจากที่จิกกี้หายจากการไม่สบายที่โดนทำของใส่มิก็ตั้งใจว่าจะตื่นเช้าทุกวันมานั่งอ่านหนังสือทำสมาธิเพื่อให้จิตใจสงบทุกคนในบ้านจะได้อยู่กันอย่างปลอดภัยมิมิขอให้ทุกคนอยู่กันอย่างมีความสุขแต่ดูเหมือนว่าก็ยังมีคนหนึ่งไม่สนใจสิ่งที่น้องมิมิพยายามทำเลยยังคงทำตัวลับๆล่อๆในทุกๆวันเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่อบ่ายวันหนึ่งอยู่ดีๆป๊าป๊าก็เดินไม่ได้เราต้องรีบพากันไปโรงพยาบาลขาป๊าป๊าเป็นอะไรกันแน่เนี่ยคุณหมอฉุกเฉินมาถึงก็รีบทำการฉีดยาชาแล้วก็ผ่าเล็บป๊าป๊าออกเลยโธ่ป๊าป๊าของเราขาเดี้ยงไปหนึ่งข้างว่าแต่เรื่องราวนี้มันเรื่องราวเดียวกับตุ๊กตามนุษย์ขาแหว่งหรือเปล่าใช่เลยทุกคนหม่าม้ามาย้อนดูข้างเดียวกันเป๊ะตายแล้วจิกโกสิ่งที่จิกโกพยายามทำสุดท้ายมันกลับไปหาป๊าป๊านะถ้าลูกทำตัวไม่ดีพ่อแม่นี่แหละก็ต้องรับไปด้วยป๊าป๊ารู้สึกโกรธมากจนจะเอาไม้ช็อตยุงไปตีจิกโกจิกโกกลัวใหญ่เลยพยายามวิ่งหนีแต่สุดท้ายป๊าป๊าก็คิดได้ว่าลูกเราก็ต้องมาจากการดูแลของเรานั่นแหละป๊าป๊าเลยเปลี่ยนมาปัดยุงให้จิกโกแทนแล้วก็สอนให้รักกันและตอนนี้ทุกคนในบ้านก็รักกันแล้วแม้ว่าป๊าป๊าจะขาเดี้ยงแต่ทุกคนก็กลับมามีความสุขมีเองเห็นทุกคนกลับมารักกันก็ดีใจใหญ่ไปโรงเรียนได้อย่างมีความสุขแล้วนะ
นิ่ง และ มิ ยัง และ ใช่ ถ้า แต่ และ มิ